นี่เลยครับมาถึงคู่2วันนี้นะครับสู้กันในพิกัดใหญ่เลยนะครับ139ไฟแดงคือแบงค์ไทยศิษย์สั่งปราบน้ำเงินเพชรสีคิ้วนะครับสจ.วิชิตแปดริ้วครับอามิตรบองครับ
เอาละครับ9 เดือนที่ทุกท่านรอคอยครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ระห่ำเดือดแน่นอนครับ คู่ที่2นะครับทางช่อง8ของเราในวันนี้ครับแก้มือล้างตาครับขาใจกันมาเมื่อมกราคมที่ผ่านมาที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ วันนี้ยกมาที่นี่ครับ วันนั้นจบยก2นะครับวันนี้จบยกไหนครับแบงค์ไทยศิษย์สั่งปราบครับ จอมเก่าวัย25 ปีครับจากอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ซ้อมอยู่ที่ NNP Boxing ปอเปาอินแล้วครับเฮียป๊อกมาชัยเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะ หนุ่มจุ้ยขอนแก่นนะครับเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับได้รับการสนับสนุนนะครับจากท่านพลตำรวจตรีประจวบเปาอินแล้วครับ วันนี้เปิดโอกาสให้กับเพชรสีคิ้วสจ.วิชิต หรือว่ากกรรมนาถสิทธิ์กุลมะแก้มือล้างตาครับเพชรสีคิ้ว23 ปีจากอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา มีเสียเอกราชสารนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะได้รับการสนับสนุนจากท่านสจ.วิชิต ก้องไพเกียรติก้องไพครับเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับ ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสจ.วิชิตแปดริ้วครับเด็กบ้านใหญ่นะครับ ค่ายในใหญ่เบิร์เริ่มเลยครับ ตามครับ9 เดือนที่ทุกท่านรอคอยครับมาถึงแล้วครับหล่นไม่หล่นหลับไม่หลับนับไม่นับน็อกไม่น็อกครับ
ขอบพระคุณนะครับยาแผ่นตราเสือ11ตัวสำหรับดองเหล้าแก้กระใสบำรุงร่างกายโดยนายห้างโชติชัยเอื้อบุญญานันท์ครับลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งโดยคุณปนวัฒนกิจเจริญวงศ์จากบริษัทบางกอกออโต้พาร์ทจำกัดโทรศัพท์ก็ 0818895339 โตโยต้าเคมอเตอร์นะครับรถสวยๆของโตโยต้ามีทุกรุ่นไปที่เคมอเตอร์ตอบโจทย์ได้ครบจบที่เดียว โทรศัพท์ 026626555 21 สาขา 19 ศูนย์บริการครับบริหารงานโดยตระกูลสมภพรุ่งโรจน์
เอาละครับซ้ายกับขวานะครับใช้บริการกันมาแล้วครับเดี๋ยวดูว่าจะต้อง อาศัยกรรมการให้คะแนนด้านล่าง3ท่านหรือไม่ครับซึ่งประกอบไปด้วยวรชิตแช่มชื่นครับดำเกิงมีศาสตร์แล้วก็พงศักดิ์เป็นละม่อมครับ คู่ที่2นะครับทางช่อง8ของเราในวันนี้ครับท่านผู้ชมพี่น้องแฟนมวยติดตามความมันความเร้าใจได้ครับเจอกันทุกวันอาทิตย์ ออกสตาร์ทกันเวลาเที่ยงครึ่งนะครับทางช่อง8นะครับ ส่วนทางพรายทีวีก็เวลาเที่ยงตรงครับ เอาละครับเพชรสีคิ้วครับต้องละเอียดแล้วครับประเดี๋ยวเพราะว่าไฟที่ผ่านมาพลาดครับ นั่นแหละครับ แบงค์ไทยครับสายหนักสายแรงสายเนียนสายแน่นแหละครับ ก่อนหน้านี้ ตอนที่อยู่ภูธรเคยซ้อมอยู่ด้วยกันกับทางด้านของยอดเหล็กเพชรมาแล้วนะครับ
แต่ทั้งคู่ก็ไปแพ้เพชรสมุยมานะครับเพชรสมุยลูกเจ้าพ่อโรงต้มมาครับที่สุราษฎร์ธานี นะมาดูครับซ้ายหรือขวาครับ ขวาสาดมาก่อนครับ อัปเปอร์คัตขวาและซ้ายตรงของแบงค์ไทย วัดกันที่สภาพร่างกายด้วยนะครับคู่นี้ เตะขวาไปครับ แต่พอจะตีเข้าหาโอ้ยศอกซ้ายครับ ลูกนี้นี่อาวุธลักไก่ครับเอาพักก่อน ขอบพระคุณนะครับวันนี้เท่าแก่มาเองเลยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งครับข้าวเกรียบกุ้งฟูจิกรอบเต็มร้อยอร่อยเต็มคำนะครับออนไลน์ก็ทาง Shopee นะครับหรือ 028138001-3 ครับขอบพระคุณมากๆครับรวมไปถึงบริษัท BCK Supply จำกัด รับต่อตัวถังรถบรรทุกเทรลเลอร์ลูกพ่วงทุกชนิดและก็ค่ายมวยสสต้อยแปดริ้ว BCK ยิม 0897686544 ครับคุณกฤษไกลกลาง
นะครับไปกันต่อครับบนเวทียกที่2นะครับ คู่ที่2ทางช่อง8ครับคู่แก้มือล้างตาคาใจนะครับ เพชรสีคิ้วจะได้ลอยแล้วครับวันนี้ในขณะที่ทางด้านของแบงค์ไทยครับ จะได้หนาแล้วครับ ได้คนละอย่างดีคนละแบบขวากับซ้ายซ้ายกับขวาครับ แบงค์ไทยก็ต้องบอกว่าซ้ายหนักซ้ายแรงนะครับเนี่ยครับแข้งซ้ายครับแข้งซ้ายหมัดซ้ายศอกซ้ายครับซ้ายทางเดียวเลยครับหมัด1-2มา โอ้โห รูปร่างอาจจะดูตุ้ยนุ้ยไปหน่อยแต่ว่าหนักของจริงนะครับทางด้านของแบงค์ไทยครับ ยังอยู่ในยกที่อันตรายนะครับหมัดซ้ายมาอีกแล้วครับเนี่ยครับ ปล่อยออกมาแต่ละทีต้องบอกว่าเสียวแล้วครับ ในขณะที่เพชรสีคิ้วครับ เครื่องหมายการค้าอยู่ที่วงในครับแต่ว่าเนี่ยครับจะกอดทางด้านแบงค์ไทยไม่ง่ายนะครับวันนี้เอาละครับมาศอกซ้ายครับ ต้องระวังตัวแจนะครับเพชรสีคิ้วครับเพราะว่าพลาดไม่ได้ครับ หลุดหลวมไม่ได้นะครับ ไกลๆครับกลางเวทีเก่าเกมกระดูกดีทั้งคู่อยู่แล้วนะครับ ผ่านสังเวียนมาอย่างโชคโชนแล้วครับแข้งซ้ายศอกซ้ายครับมาแบบไม้คู่เลยครับทางด้านของแบงค์ไทย
เวลาเตะซ้ายศอกซ้ายแกจะตามไปตลอดเลยครับ ก็มีสัญญาณเตือนตั้งแต่ปลายยกแรกแล้วนะครับทางด้านของเพชรสีเขียวครับเนี่ยครับเตะซ้ายไปก่อน ยังครับยัง ต้านอยู่สู้ไหวครับทางด้านของเพชรสีคิ้วครับเตะซ้ายมาอีกทีนึงครับแบงค์ไทย เตะขวาโต้ไปครับเพชรสีคิ้ว
นั่นแหละครับอาจจะยังออกไม่เยอะแล้วครับ แต่ว่ามาลำใหญ่ๆครับทางด้านของแบงค์ไทยนะครับ เน้นลูกหนักลูกแรงอยู่แล้วครับ สีคิ้วก็อย่าฟอนะครับ รอแล้วครับ ใจเย็นๆนะครับ เนี่ยครับแข้งขวาคืนมาเอาละครับได้คืนมาหนึ่งแข้งครับทางด้านของเพชรสีคิ้วครับ กระดูกมวยนี่ต้องบอกว่าพอกันเลยครับ แข้งซ้ายคืนไปติด ท่อนแขนครับ ชิงจังหวะในการออกแข้งนะครับเพียงแต่ว่าแบงค์ไทยนั่นแหละครับแข้งซ้ายแล้วก็ศอกซ้ายครับแม่ใช้คางขยี้กันด้วยครับโอ้โหบนเวทีสุนทรศรีบัวลาครับ3คนบนเวทีนี้ต้องบอกว่าเก๋าทั้งหมดเลยครับ
อ้าวลุ้นเลยนะครับแบงค์ไทยผมสั้นเอาเติมมาโอ้ยดีนะนั่งหลบเหมือนกันขอหลุดขอหลุดเอาไฟแดงแบงค์ไทยน้ำเงินเพชรสีคิ้วเอาขยับเอาซ้ายไปนายมาแล้วนายมาปล้ำล็อกไว้ล็อกไล่แขนไล่แขนตีไม่ได้ต้องกรรมการแยกเอาได้ไม่ได้เอากรรมการแยก
แยกออกมาครับสุนทรศรีโบราครับ เตะขวาดักเอาไว้ครับพยายามจะสับศอกครับแบงค์ไทย ในก็ยังไม่ 100% นะครับในการที่จะดวลเข่ากันครับ แล้วหมดยกซะก่อน
นี่นะครับดูภาพช้านิดนะครับฝ่ายแดงแบงค์ไทยน้ำเงินเพชรสีคิ้วนะครับโอ้โหใส่กันเต็มเหยียดเต็มเกเลยอ่ะ นี่นะครับซ้ายของแบงค์ไทยน้ำเงินเพชรสีคิ้วนะครับ วันนี้จะขอบคุณหลายๆฝ่ายอุทัยทัพอาสาชูชีพพิเดโภคาด้วยสมพรแก้วรัศมีโชติดรช้างนะครับสจพิอุทัยนายกวนะจำเริญสละชีพด้วยนะอ้าวคุณปัญญาทองไทยด้วยนะ
อ่ะ
ลุ้นเลย
ก่อนที่จะตามยกต่อไปครับ โบออกกันไนและก็เมธาอิฐขอเชิญชมครับศึกสถานบางกระทุ่มนะครับ วันจันทร์ที่ 6 ตุลาคมนี้ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับที่สถานีรถไฟอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกครับมวยเริ่มแข่งขันเวลา 1 ทุ่มนะครับขอเชิญชมนะครับศึกสถานบางกระทุ่มครับวันพรุ่งนี้ครับจันทร์ที่ 6 ตุลาคมนะครับ ที่สถานีรถไฟอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกมวยเริ่มแข่งขันเวลา 1 ทุ่มตรงครับ
เอาละครับ ดูครับวงในครับ แยกออกมาครับสับมือชกแล้วเดินเข้าหาครับ จะสับศอกคล้องเอาไว้จับดีครับเพชรสีคิ้ว เข่าขวาครับ แล้วก็พยายามจะสับศอกไม่ได้ครับแหมเหนียวแน่นหนึบครับ ผลักออกครับเพชรสีคิ้ว เตะขวาดักเอาไว้ครับต่อยขวาลำตัวครับแบงค์ไทยต่อยขวาลำตัวครับเอาละครับในต่อยขวาลำตัวครับเอาคล้องเอาไว้ตีเข่าครับตีเข่าซ้าย ไม่รู้จะมาแผนไหนแล้วครับตอนนี้นอกก็ต้องเอาในก็ต้องสู้แล้วครับ
นั่นแหละครับต้องมัดต้องคว้าไว้ครับทางด้านของเพชรสีคิ้วเพราะว่าแบงค์ไทยนะครับ เครื่องหมายการค้าอยู่ที่หมัดนะครับหมัดซ้ายศอกซ้ายครับแข้งซ้ายครับเนี่ยครับลุยแล้วครับ ลวงท้องครับ เอาละครับ ลุยแล้วครับแข้งซ้ายใส่เข้าไปครับ ทางด้านของแบงค์ไทย นอกกับในแข้งกับหมัดแล้วครับแยกออกมาสุนทรศรีบัวลาครับผู้ชี้ขาดบนเวทีสิงห์ซ้ายครับ เนี่ยครับ ขวาคอล็อกแขนเอาไว้แล้วครับพยายามจะผลักออกไปครับ ก็จะใช้แรงพอสมควรแล้วครับสำหรับทางด้านของแบงค์ไทย นะครับ ขยับเดินเข้าไป วันนี้ครับวันนั้นมันจะเหมือนกันไหมครับเนี่ยครับหมัดซ้ายมาแล้วครับ แต่ว่าเนี่ยครับ เพชรสีคิ้วล็อกเอาไว้แล้วครับ แข้งขวาอ้าวแข้งซ้ายศอกซ้ายครับเนี่ยครับมาแบบไม้คู่ตลอดครับ
โอ้โหดูโอ้ยหักคอมาหินสาเลยนะครับโอ้โหเพชรสีคิ้วนะครับแบงค์ไทยเสียท่าเอานี่นะครับศึกมวยดีวิถีไทยทางช่อง8เอา เดินอีก แบงค์ไทยเดินอีกมาต่อยขวาตัดลำตัว มาตบเอ้ยอย่าก้มนี่มวยไทยอย่าก้มอย่าก้มมาเอาเพชรสีคิ้วล็อกไว้ล็อกไว้ ล็อกไว้เอ้าตีไปมา Muay Thai ถ้าก้มเลยโดนซุงเลยนะครับ
นั่นแหละครับนอกกับในครับแยกออกมาลุยต่อครับทางด้านของแบงค์ไทย นะครับ พยายามจะใช้หมัดศอกซ้ายครับ นั่นแหละครับ สัญญาณอันตรายมีมาตลอดเวลาแต่ว่าเนี่ยครับพอเกาะในเพิ่มก็ เรียกว่าก็มัวให้ทางด้านของเพชรสีคิ้วแล้วครับแบงค์ไทยครับ เจอหักคอไปอีกสามไปหลายที่ครับอ้าวเจอซอกครับ นัวดีเหลือเกินครับสำหรับคู่นี้ครับ
เอาลุ้นกันต่อเลย เอาเดินต่อนะครับแบงค์ไทยซ้ายแม่เพชรสีคิ้วติงขวามา
ต่อยซ้ายลำตัวครับ แหมไปมุดหัวครับ โอ้ยทุลักบวกทุเล แยกออกมาครับแยกออกมาครับ หมดยกพอดี
นี่แหละครับมาดูภาพช้าก่อนนะครับแม่แบงค์ไทยกับเพชรสีคิ้วกอดมาอย่างเดียวเลยนะครับเพชรสีคิ้วจะเล่นในล้วนๆเลยเอาแบงค์ไทยต่อยไปนี่แหละครับวันนี้ขอบคุณนะครับคุณปริญญาทองไทยด้วยแล้วก็คุณนายทาทักลายจากเอเชียฟาร์มาซีด้วยครับ
เอาละครับแล้วก็ขอเชิญชมนะครับศึกมวยมันงานชักพระวันพุธที่8ตุลาคมนี้ครับ หน้าที่ว่าการอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชครับจัดโดยผู้ใหญ่บอลแล้วก็สนับสนุนโดยผู้ใหญ่เล็ก โดนอะไรครับทางด้านของเพชรสีคิ้วโดนอะไรครับ ยังไม่นับนะครับ ยังไม่นับเอาละครับหมัดมาครับศอกมา แบงค์ไทยครับนี่คือคำตอบนะครับหมัดซ้ายลวงท้องตัดลำตัวเอาละครับมาไปโอ้ยเนี่ยครับ โอ้โห โดนนับจนได้ครับทางด้านของเพชรสีคิ้วไม่ไหวครับนับแค่2เท่านั้นแหละครับ พลิกอีกแล้วครับ โอ้โหนี่คือแบงค์ไทยนะครับแบงค์ไทยศิษย์สั่งปราบครับ ในสังกัดของเฮียป๊อกมหาชัยครับ ไฟแรกชนะน็อกยก2ครับไฟที่2ชนะน็อกยก4ครับไฮไลท์ช็อตเด็ดภาพช้าครับ มาเนี่ยครับแข้งซ้ายศอกซ้ายครับปลายคางครับนี่เป็นช็อตแรกนะครับ แต่ว่ากรรมการยังไม่นับยังได้โอกาสอยู่ครับทางด้านของ เนี่ยครับ เพชรสีคิ้วครับ ศอกอันตรายมากๆจริงๆครับสำหรับทางด้านของแบงค์ไทยเนี่ยครับศอกซ้ายครับนี่เป็นช็อตน็อกเลยครับ ดูนะครับ โดนศอกปลายคางทั้ง2ช็อตเลยครับเนี่ยครับโอ้โหอย่างกับไม้ท่อนซุงครับไม้หน้าสามตีเข้าไปครับ
มวยดีวิถีไทย